ภาพประวัติศาสตร์ถึงความร่วมมือที่ทุกท่านพร้อมใจเกินร้อย สนับสนุนให้โครงการสุนัขนักบำบัดแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย คุณขันประจวบเหมาะ กรรมการกิตติมศักดิ์มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ดร.มาริวรรณธรรมแสง เลขาธิการมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ ดร.สมพรหวานเสร็จ อดีตผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง กระทรวงศึกษาธิการ นายแพทย์สิริศักดิ์ ทิติดิลกรัตน์ รองอธิบดีกรมสุขภาพจิต และอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีธัญญา แพทย์หญิงนาถฟองสมุทร กรรมการกองทุนผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดร.ปนัดดาวงจันตา ผู้อำนวยการโรงเรียนเศรษฐเสถียร อาจารย์ดร.นายสัตวแพทย์ปรารม ศรีภวัสราคม อาจารย์ประจำภาควิชาปรีคลินิกและสัตวศาสตร์ประยุกต์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คุณครูรุ้งจิตตั้งจิตเจริญ นักพฤติกรรมสุนัข ขอบคุณสำหรับใจเกินร้อยที่มีให้พวกเรา กับบทพิสูจน์หน้าใหม่ที่เป็นก้าวต่อไปของโครงการ กับการบำบัดทำงานเชิงลึกกับทีมแพทย์โรงพยาบาลศรีธัญญา เพื่อบำบัดดูแลผู้ป่วยที่มีภาวะซึมเศร้า การบำบัดผู้สูงวัยและผู้ป่วยสมองเสื่อมที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูหลอดเลือดสมอง เดอะซินิเซนส์ การบำบัดผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่โรงพยาบาลคูน โรงพยาบาลที่ให้การดูแลรักษาแบบ Palliative Care การบำบัดเด็กพิเศษในความดูแลของศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การเป็นสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กหูหนวกให้มีความรู้ความเข้าใจและความรักต่อสัตว์ที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระบรมราชูปถัมภ์ การทำงานของเราสามารถทำได้ทั้งการออกแบบการบำบัดเชิงลึกรายบุคคล หรือเป็นการบำบัดในรูปแบบกลุ่ม ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของแพทย์และลักษณะพื้นฐานของผู้รับการบำบัด ด้วยหลักสูตรของเราที่เน้นให้การอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จึงทำให้ทีมสุนัขนักบำบัดมีพื้นฐานความรู้ความเข้าใจในลักษณะของคนแต่ละกลุ่มที่เข้ารับการบำบัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคพื้นฐาน ลักษณะทางกายภาพ จิตวิทยา และวิธีการปฏิบัติให้ความช่วยเหลือพื้นฐานสำหรับคนแต่ละกลุ่ม จึงทำให้มั่นใจได้ว่าพวกเราสามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์ด้วยใจที่แข็งแรงและมีความสุข บนแกนหลักซึ่งเป็นหัวใจในการทำงานของเรา คือการมีเอมพัตตีและการบำบัดด้วยความเป็นมนุษย์ ทีมสุนัขนักบำบัดแห่งประเทศไทยมาด้วยใจเกินร้อย ที่พร้อมรับมือทุกกิจกรรม ทุกโจทย์ ทุกทีมล้วนมีความตั้งใจดีที่จะส่งมอบความรักของเขาและสุนัขของเขาไปยังผู้ที่ต้องการ วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเป็นหนึ่งในบริการทางเลือกเครื่องมือแพทย์ในสถานพยาบาล ที่จะช่วยทลายกำแพงหัวใจผู้รับการบำบัด ให้พร้อมเปิดใจรับการรักษาจากแพทย์ด้วยความสุข นอกจากนั้นเรายังมีกิจกรรม CSR ที่พร้อมร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรมร่วมกับเรา เพื่อไปช่วยเติมเต็มความรัก สร้างความสุขให้กับผู้ที่ต้องการในการกำกับดูแลขององค์กรการกุศลต่างๆ สิ่งสำคัญ วันนี้เราได้มี Therapy Dog Association หรือสมาคมสุนัขนักบำบัด ที่พร้อมทำงานภาคการบำบัดอย่างเต็มศักยภาพในรูปแบบของ Non-profit Organization และเพื่อให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนของโครงการ เราจึงใช้การดำเนินงานสมาคมสุนัขนักบำบัดในรูปแบบของการผสมผสาน โดยเป็นการจัดหารายได้จากการให้บริการตามสถานบำบัดต่างๆ และการทำกิจกรรมให้องค์กรการกุศล โดยมีองค์กรภายนอกช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของเรา วันนี้ทีมสุนัขนักบำบัดแห่งประเทศไทย ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์เล็กๆ ช่วยสนับสนุนการทำงาน ทั้งในภาคการบำบัด ภาคการศึกษา และภาคสังคม ร่วมกับทุกองค์กรในประเทศไทย ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้โอกาสและร่วมเดินทางกับพวกเรามาจนทุกวันนี้ พร้อมเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการบำบัดไทยไปด้วยกันนะคะ First in Thailand Certified Therapy Dog Thailand Debut.